ในคลิปวิดีโอนี้
เราจะมาเล่น map
Toilet Tower Defense
Toilet Tower Defense
ดีเวน
วันนี้เราจะมาสุ่มวงล้อ Cameraman Speakerman แล้วก็ TV Man กันนะครับ ว่าเราจะได้ตัวอะไร แล้วก็ไปลงโหมดอะไรด่านอะไรด้วยนะครับ โอเคเราไปหน้าสุ่มวงล้อกันเลยดีกว่า โอเค
กับไลออนเกมเมอร์
ผมอยู่หน้าสุ่มวงล้อแล้ว ใครอยากเริ่มก่อน ใครอยากเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อนไหม
ที่คนสุดท้ายแล้วกัน
โอเค คุณไลออนก่อนเลย
มาที่หลังดังกว่า
โอเค
มาที่หลังดังกว่า
ไลออนก่อน โอเคไลออนได้
อย่านะอย่านะอย่าโอ้อิโซเกอออออ
ต่อไปครับ ผมได้ขอ TV Man แล้วกันไม่อยากได้ Cameraman เลย
ทีวีอย่างนี้ก็หวานหมู
ว่าเตอ
มา
โอ้มากอด
เดี๋ยวนะ
มาเตอร์ฟักเกอร์
โอ้ดีเจก็ชิลแล้วแหละกันนะ
ใส่แล้วครับใส่แล้วครับ
ต่อไปคือตัว
ขี้
ขี้แตกโอ
<laughs>
ขี้มันเห้ม็นเลย
ย โอ้
โอ้โหตัวกัง
ย แดนซิงเลย เจ็ตแพ็คสปิเกอร์แมน โอ้ใส่แล้วจ้ะ
เรียบร้ อย
แล้วก็ตัวเงินเซนต้าปึ้งอร่อย
โอ้โหตัวอย่างเยอะอะครับขี้โกงเกินไปหรือเปล่า
คาเมล่าโกครับคาเมล่าโกครับ
ขี้โกงเกินไปหรือเปล่า
โอ้
โอ้เปิดมา
ทีวีมีไม่กี่ตัว
ยขี้ โอ้โหมัน
โอ้โหพี่ตัวตามหลอกหลอน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เมกเมกเมกไหมหรือโมดิก
เฮ้ย ต้องการหมอ
ทำไมมีหมอ
หมาดิก
โอ้โหอีกนิดเดียวเอง
เฮ้ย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 
เกือบมาแล้วว่ะ
ตัวแรกของคุณของพี่ดีคือ
เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โหแต่ละตัว
เอาตาย
ที่สอง
เอามาผมว่า
เอากอลลี่มาดิเอากอลลี่มาดิ ไม่เอาล้าด้วยไหมเอ้ยเอ้ย
พาม
โอ้ชิลแล้วชิลแล้วชิลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เป็นมิจฉาชีพ
เชฟ
คน
เชฟ
เอ๊ะ
ย่า
มาตัวสุดท้ายอยากได้ตัวไหนพี่บอกแล้วพี่ได้เลยเชื่อผม
อยากได้ อยากได้ทีวีว่ะ
ดูทีวีอะทีวี
อยากได้ทีวีอะ ไม่เอา ไม่โอ้มาก็
<laughs> โอเคครับ toilet HQ
ดีดีดี
พี่มีเชฟตัวแบกคนเดียวเลย
โอ้ยผมมีโอ้ไหนวะ What the
โอ้
<laughs>
hell
ออชิดออชิด
โอ้ shit
no
โอ้
แล้วดูตัวกู แล้วดูตัวกู <laughs>
ด่านไหนแม่
โอ้ตานให้แม่
เอาแล้ว
อืมเอาละใครจะต้นเกม
อะไรเชี่ย
<laughs> เฮ้ยผมมีเอลผมมีเอลผมมีเอล
เอาละใครจะต้นเกมคือในนี้ไม่มีใครมีเงินกันเลยใช่ไหม
ผมมีเอลผมมีเอล
พี่มีตัวเงินเพราะงั้นพี่ต้องฟาร์มแล้วก็วางเชฟสแปมเชฟว่ะ
มาระวังตัวตึงกันบ้านละนี่ดีเจ
แต่เราไม่มีหมออ่ะดิ
แต่
มีอะไรให้ชิลกว่านี้ไหมเนี่ย
ระเบิดยาวใหญ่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  อ๋อระเบิดระเบิด
อ๋อ
โอ้ my god โอ้
โอ
โอ้ทีนี้มาเอา
้มาประกาศ
อ้าวหลับเลย
โอ้ my god ไททันไททัน โอ้ my god ไททันไททัน
<laughs> ใส่ตัน
ใช่เขามีอัปเกรดอยู่
เอารู้เหมือนกำแพงไททันของเราเริ่มจะแข็งแล้ว
0.5 เฮ้ยโคตรดีอ่ะ 0.5 ต่อ 500 ก็ดีอยู่นะ
แปลงไททัน
กำแพงไททัน
ไม่เห็นแย่เลยวางตรงนี้ด้วย
ผมวางไว้ตรงนี้แหละ
เรียบร้อยเลยนี่ไง
<laughs>
<laughs> หลับเลย
วางไว้ตรงไหนตรงนี้ไงระเบิดเลยเราไม่มีหมอเราไม่มีหมอเราจะล่มจมกันหมดเราไม่มีหมอ
หลับ
โอ้ย โอ้จีเหลี่ยมนั่นจะไปไหนยิงยิงมันยิงมันยิงมันยิง
แล้วกำแพงไททันอัพตันแล้ว
โอ้ my god
โอ้มันจะ อันนี้มาดูข้างหลังก่อนครับข้างหลังมันไททันเนี่ย
โอ้ยมันจูบปากกันเลยงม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 
แค่คุณ บ้า คุณ ไททันซีนาม่าแมน
มี อยู่คนเดียวที่ได้แต่ตัวดีๆอ่ะ
อ้าวพี่ดวงดีไงคนนั้นดวงสวย
สวย
<laughs>
พวกดวงสวย
ลงรู้สึกเกมมันดูกระโปงกระโปงแหลกๆไปหน่อยนะชิบหายน้องแดนซิ่งอยู่นะอันนี้นี่ เปิดคอนเสิร์ตนี้
เสียงอะไรทุกๆการพูดจบของไลออนต้องมีเสียง
เสียงอะไรพี่
ไม่บอกหรอกรู้กันแค่สองคนพอแล้วเนาะ
พี่ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินกันด้วยพี่ก็นั่งฟังอยู่มันเสียงอะไรวะ
ผมก็ถามไงตอนนั้นว่าเสียงเหี้ยอะไร
คือเสียงอะไรวะ
ไม่บอก ไม่บอกหรอก
เสียงนี้อะไรวะ
ผมมันก็ชิลเกินไปแล้ว ผ่านวงดีเจไปหรือเปล่าเพลงในนี้ดังมากเลยนี่
ยังไหวยังไหวยังไหว
เหมือนเอาเปิดเพลงดิ โอ้ย
รอดไว้
ใครแม่งเปิดคอนเสิร์ตอะไร
โอ้ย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 
บัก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 อ๋อโอเคดีนะเชฟสโลหน่อย
ยังไงยังไง
โอเคพี่ มัน
โอ้ย
ไอ้ปู่วิทย์มา
ถ้าเกิดมีหมอยังไงก็ยังมีหมอยังไงก็ชิวอะดูจากทรงละ
มันยกมันยก
โอ้เราจะรีบไปไหนเนี่ย
เอ้ยทำไมมันหันหลังวะ เอ้ยมัน
โอ้
moonwalk มัน moonwalk มัน moonwalk
มาก่อน
ตายตายไอ้แก่ไอ้แก่ตาย
มาอัปเดตใหม่เหรอ เดินก็ช้าต้มเตี้ยม easy noob
เย
easy จัดเล้ ย
ทำขึ้นโหมดไหนแม่วะ
มียากกว่านี้ไหมว่าโหมด insane อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้โหมดแอคโซลโต
Bruh.